ครับ <coughs> สวัสดีครับมื้อนี้ป้ากันมาเนาะ นี่ยำ <coughs> เล็บมือนางครับ บ้านห้องบ้านเฮาห้องก็ <coughs> ตีนไก่เนาะ หยอกเลย เนาะ อากาศร้อนหน่อย มอครับพี่น้อง สดน้ำ อืม อืม ฝักกับกับมีมหลายเนาะ มีเต็มถั่วครับ เผ็ด เหมาะขนาด เฮ้ย อืมกลับไม่ได้พี่น้อง อืม อืม สวัสดีครับ